สวัสดีค่ะ เซลกวางลำปางอีซูซุค่ะ เจอเจอกับกวางนะคะทางช่องทาง YouTube นะคะ ในช่อง Isuzu เซลกวางนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องของกวางด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาทุกคนมาดูตัวเตี้ยค่ะ เป็นตัวเตี้ยเกียร์ออโต้นะคะ เราแต่งอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ กวางก็จะพาทุกคนมาเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ นำรถที่เรากำลังจะส่งมอบมารีวิวตรงบริเวณข้างนอกนะคะของบริษัท แต่ก็ยังอยู่ในในบริเวณโชว์รูมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้างหลังของ Isuzu สาขาบ้านต้าค่ะ เป็นบริเวณข้างหลังนะ ก็ข้างๆของกวางจะเป็นโรงซ่อมนะคะ บางทีก็จะมีเสียงเพลงจากช่างด้วยนะ ค่ะ มาดูกันค่ะ ตัวนี้เป็นตัว Space Cab หนึ่งจุดเก้า S Gear Auto สีขาวในราคา หกแสนสี่หมื่น บาทนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็ก X วัน S L นะคะ ตัวนี้แม็กคู่หน้า เก้าจุดห้า คู่หลัง สิบจุดห้า ค่ะ ใส่นะคะ จัดทรงไปหน้า หนึ่ง นิ้ว ข้างหลัง สอง นิ้ว เพราะว่าเราจะติดตั้งสเกิร์ต ก็ไม่อยากโหลดต่ำเกินไปนะ แต่เราโหลดได้ต่ำกว่านี้ก็ได้นะ แล้วแต่สเปคเลย แจ้งกันได้เลยนะ การแต่งรถสำหรับกวางอ่ะ ก็คือตามใจลูกค้าเลยนะคะ อ่า มาดูตัวนี้ เป็นสเกิร์ตจาก Sporty นะ เป็นสเกิร์ตจาก Sporty ติดตั้งที่ศูนย์นะคะ เป็นติดตั้งที่ศูนย์ของ Isuzu ของเราเอง ก็จะมีทั้งหมด อ่า หนึ่ง สเกิร์ตข้างหน้านะคะ สอง สเกิร์ตด้านข้างอีกสองชิ้นนะคะ ข้างซ้ายขวา แล้วก็จะมีสเกิร์ตตรงนี้อีกนิดนึงนะคะ สองข้างนะคะ ก็รวมเป็นทั้งหมด ห้า ชิ้นแล้วนะคะ อ่า ชิ้นที่หกนะคะ ก็จะเป็นสเกิร์ตข้างหลังค่ะ ตัวนี้นะคะ แยกจากตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็ อ่า ชิ้นที่เจ็ดนะคะ แปด ชิ้นด้วยกันนะ สำหรับสเกิร์ตรอบคันตัวนี้จัดเต็มๆนะคะ ดูสวยทุกมุมเลย ค่ะ ข้างหลังก็จะมีคำว่า Sporty ค่ะ ตัวนี้เป็นแคป S เนาะ ก็จะไม่มีกันชนท้าย แต่เราจะใส่ชุดสเกิร์ตเข้าไปค่ะ ก็ทำให้พอดีกับรถเลย สำหรับตัว แอล ดี เอ นะ ก็สามารถถอดกันชนท้ายแล้วใส่สเกิร์ตเข้าไปได้นะคะ ให้ดูรอบคันค่ะ ใส่สเกิร์ตเราจะทำ อ่า เราจะโหลด โหลดจัดทรงไม่ ไม่ ไม่เตี้ยมากนะคะ สำหรับคันนี้กวางใช้แม็ก X วัน S L พร้อมกับยางคินโตะนะคะ ขนาดยางคือ สองห้าห้าทับห้าศูนย์ อาร์ สิบแปด ใช้แบบนี้ สี่เส้นเลยค่ะ อ่า เผื่อใครอยากรู้ว่าใส่สเกิร์ตแล้วเราจะต้องโหลดแค่ไหนนะคะ ใช้ยางเบอร์อะไรก็ดูตัวนี้เป็นตัวอย่างได้นะคะ ติดฟิล์มนะคะ บานหน้าคันนี้เราติดอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และรอบคันติดอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ การมองเห็นจากภายนอกก็จะไม่ค่อยเห็นคนข้างในเท่าไหร่นะ เป็นฟิล์มที่ออกประหลอดนิดนึงนะคะ กันความร้อนได้ดีนะ ถ้าหากว่ามองจากภายในค่ะ ชัดเจนนะคะ ไม่ได้มืดมากค่ะ ก็ติดสติกเกอร์ไว้นะคะ เพราะว่าเรา เราเพิ่งติดฟิล์มใหม่โอเคค่ะ ประมาณนี้